สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlapaSmerb นะคะ ทริปนี้เราจะพาคุณเตี่ยนะคะ ไปเที่ยวจังหวัดน่านกันค่ะ เราไปมาเมื่อวันที่ 16-18 พฤษภาคม67 นะคะ รวม 3 วัน 2 คืนค่ะ แล้วก็เราเที่ยวน่านเป็นวงกลมนะคะ โดยเส้นทางการเดินทางของเรานะคะ ก็จะขึ้นไปทางเส้นสันติสุขนะคะ แล้วก็ลงมาทางเส้นปัวนะคะ รวมๆแล้วเราไปเช็คอินมาได้ทั้งหมด 19 ที่นะคะ ตามไปดูกันเลย เริ่มกันที่ที่แรกนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารเฮือนเจ้านางค่ะ
โหลสวัสดีค่ะ คุณศิลปชัยถึงร้านแรกแล้วค่ะสำหรับมื้อกลางวัน <laughs> ร้านชื่ออะไรนะคะ ขอเสียงอีกทีค่ะ ร้านอะไรนะคะ
เฮือนเจ้านาง
ถูกต้องค่ะนี่เลยค่ะ
แต่มันร้อนเหลือเกิน
อุ๊ย อุ๊ยไม่เห็นจะร้อนเลย เขาเรียกว่าอบอุ่น เมนูแรก ต้มยำน้ำข้น นะ เร็วไหม ประทับใจปะเร็วใช่ปะ ออเดิร์ฟเมือง เชียงดาผัดไข่นะคะ คล้ายๆใบเหลียง อันนี้เป็น ปีกไก่ทอดมะแขวนนะคะ เมนูแนะนำเช่นกัน ดีไหมคะ ใช้ได้ คุณเตี่ย confirm เดี๋ยวเรามีกิจกรรมค่ะเตี่ย กิจกรรมนั้นก็คือ <laughs> ใครจะเป็นคนขับรถ เราจะ ให้ฟ้าดินช่วยเป็นคนชี้ดวงชะตาค่ะ ว่าใครจะเป็นคนขับรถ หน่อยออกค่ะ ใครออก <laughs> ใครออกเป็นคนขับ หน่อยออกเร็ว ใครออกขับ หนึ่ง สอง สาม ปอนขับ
มั่นใจใช่ไหม
ไม่มั่นใจ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องกลายเป็นเตีย เราถามว่าหน่อยออกเพื่ออะไร นี่ค่ะ ได้คนขับรถแล้ว ปรึง <laughs> เตียคือคนขับรถ หน่อยออกเพื่อ
ถัดมาที่ที่2นะคะ เราจะไปจุดชมวิวถนนหมายเลข3ค่ะ
โอ้ยมีหมอกด้วยอ่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตก คุณศิลปชัยคะ เห็นถนนหมายเลข3หรือยัง ชี้ให้ดูซิอยู่ตรงไหน <laughs> สวยไหมคะ
สวย
สวยเนาะ
ไอ้นี่มันจงใจหรือว่าไม่ได้จงใจมันเป็นเอง
เป็นเองเหรอ
ไม่ก็เข่ามันเว้า
เดี๋ยวไปถามการทางพิเศษให้นะคะ
เข่ามันเว้าเข้ามา
สำหรับที่ที่3นะคะ ก็จะเป็นที่พักนะคะ ที่อุ่นไอมางค่ะ
บรรยากาศดีไหมคะ เป็น afternoon tea เป็นแบบขนมต่างๆ อันนี้ไงเตี่ยเป็นแตงโม เขาเรียกว่าอะไรนะ
ปลาแห้ง
แตงโมปลาแห้ง นี่อะไร
มากิม
ไม่ใช่ เตี่ยอะไรของเตี่ยเนี่ยปลากิมมาเกี่ยวอะไรด้วยก่อน
เหมือนแบบวุ้นๆหน่อยอะ
เหมือนแบบพุดดิ้งอะไรอย่างงี้เปล่า คุณเสียงชัยเขากินชาร้อน
เหมือนแบบคนละ อืม
จากที่ นั่งรถมามึนๆ ได้ชาร้อนเข้าไปก็จะดีมาก นี่ค่ะเราได้มาอยู่ที่ห้องพักไอวา2เข้ามาก็จะมี1เตียง king size และเตียงเสริม เพราะว่าพัก3คน ด้านขวามือนี้ก็จะเป็น รองเท้า และ อุปกรณ์ ชุดนี่จะเป็นอ่างล้างหน้าสวยๆ ถัดไปจะเป็นโถ ถัดไปจะเป็น เครื่องทำน้ำอุ่น และอ่างอาบน้ำเขามีบาสบอมให้ด้วยนะเธอ นี่เดี๋ยวให้เตี่ยมาลงบาสบอม อ๋อ เปิดแล้วออกไปก็จะเป็นแบบว่าธรรมชาติ อย่างนี้เลย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นี่มินิบาร์เขาก็แถมฟรีนะ กินได้หมดเลย อุ้ย มีมา ก็จะมีโซฟาให้นั่งเล่นด้วยนะ เขียวชอุ่มมากเลยนะ อุ๊ย คุณศิลปชัยมานั่งเล่นนะคะ ยามเย็น นั่งปล่อยใจปล่อยจอย ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ ที่โอบล้อม เขาอยู่ เตี้ยมีคนมา
ไป
นี่ไง
ที่บ้านเหรอ
มีคนมาขอ <laughs> ไม่ขออาหารเหรอ ไหน อุ้ย ทำไงก่อน ทำไงก่อน นี่ กินเบียร์คนเดียวนะคะ
คือมน
อัญชัน
ชันมะนาว
<laughs> อัญชันมะนาว นี่เขาชนแก้วกันด้วย
และต่อด้วยขอพาไปดูบรรยากาศยามเช้าที่อุ่นไอมางค่ะ
เฮ้ย
หุย
เห็นไหมเขารู้อะ
<laughs> แหม
เขารู้อะ
เขารู้มุมกล้องนะคะ คุณศิลปชัย สวยงามมากค่ะ นี่ โอ้โห มันสดชื่นอะไรขนาดนั้น อันนี้เป็ดหรือไก่ ไก่หรือเป็ดเตี่ย
เป็ด
เป็ดอะไรอ่ะ
เป็ดเทศ
ไหน ขอสักบทหนึ่งดิ ขอสักบทขอสักบท
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อุ้ย เล่นมุกค่ะ คุณศิลปชัยเล่นมุกค่ะ
เป็ดเทศไง
เป็ดเทศ เป็ดเทศ เขาเป็นแบบอะไรนะ
แบบย่างแบบหมัก
อืม
แต่บ้านเราจะเป็นเนื้อนุ่ม อร่อย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอคุณศิลปชัยมาแช่นะคะ
และนี่ก็คือรูปดันกวางของเรานะคะ
นี่ค่ะ แกะ พลาสติกออกมาแล้ว อ่ะ เอาเลย ปรึ้ง นี่เขามีเกลือให้ด้วยนะ
เดี๋ยวรอให้น้ำเต็ม
เกลือช่วยให้ นี่ค่ะ เกลือ ช่วยให้บำรุงผิว แล้วก็อะไรนะ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายนะคะ เอาลงไปเลย
ฟองเขาจะได้เยอะด้วย
เปลี่ยนใส่หมดเลยเนาะ
ฟ้าใจเย็นเนาะเดี๋ยวเจ๊เค็ม
ใส่ไปให้หมดเลยเตี่ย
เดี๋ยวเจ๊เค็ม
อ่ะล้างหน่อย โอเค จบ นี่คือวิธีการทำฟองให้เยอะๆนะคะ เยี่ยมมากพี่ปอน คุณศิลปชัยแบบอาบน้ำแบบเป็นธรรมชาติสิ เอาฟองมาที่ตัวถูมือถูมือ
เอาฟองมาที่หัว
เออ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ เอามือ
เอาฟองไว้ที่หัวเตี่ยไหม
ยอมหรือยอมวัน
เอาฟองไว้ที่หัวไหม
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยป้าเอาฟองไว้ที่หัวอย่างนี้ไหม
นี่ดู
เก๋ๆอะ
ท่าทางเขาธรรมชาติมากเลยนะคะ
ขาเตี่ยเอาขาขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้เตี่ย
ขาหน่อยขาหน่อย
เตี่ยเอาขาขึ้นแล้วก็อย่างนี้
เฮ้ยเดี๋ยวไม้หล่น
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอ้ย
ไม่ใช่อย่างนั้นให้ทำแบบนี้อย่างนี้ นี่ทำแบบนี้เตี้ย
เตี้ยเตี้ย เวรกรรม
ข้างเดียวดิข้างนู้นข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายเออแล้วก็ทำแบบ
นี่มันโฆษณาอะไรเนี่ย
ทำไม่เซ็กซี่เลย
เหมือนพาเตี้ยมาแกล้งอะ เตี้ยเลยนะ มิกกี้เมาส์อะอุ๊ยแสงมาพอดี
นี่นะคะคือกรรมวิธีการถ่ายแบบ
แสงมา
นายแบบท่านหนึ่งที่มีความคิคุอโนเนะโคตรๆ <laughs> โอเคเราไม่แกล้งแล้วค่ะไปละ
เดี๋ยวเสียน้ำแค่
ก็จบไปแล้วนะคะการดูคุณศิลปชัยอาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวให้เขาไปอาบน้ำต่อค่ะบ๊ายบาย
ต่อด้วยที่ที่ 4 ค่ะ จะพาไปชมวิวสะพานหมู่บ้านสะปันค่ะ
วันนี้จะไปไหนคะคุณลุง
ไปทัวร์
ไปทัวร์ไปค่ะตามคุณปฏิมาไปค่ะ
น้องถ่ายตรงน้ำดอกกุหลาบ
ไป คุณศิลปชัยไปไม่รอเลยจ้า
เตี้ยเตี้ยรอด้วย
อ๋อสะพานสปัน จอดค่ะมาสูดอากาศตรงนี้ก่อน เขาบอกว่าแหล่งโอโซนชั้นดีต้องที่สปันนะคะ นี่ค่ะ พระจะมา7 โมงเราสามารถมาซื้อของตรงนี้แล้วก็ใส่บาตรได้ค่ะ เชื่อนะคะคุณเตี่ยในเดือนอันนี้เดือนอะไรคะ
ห้า
เดือน 5ยังมีหมอกนะคะเห็นไหมคะด้านหลัง นี่มีหมอกตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลากี่โมงดูสิคะ
6:40
6:40เดี๋ยว7 โมงเราจะไปใส่บาตรกันนะคะ ไป มีไส้กรอกปิ้งด้วยเหรอคะ ซื้อหมูปิ้งไปใส่บาตรกัน แบบว่า วัยรุ่นขี่จักรยานให้ไวที่สุด ทำท่ามันๆด้วย ทำยัง ทำอีกทำอีก
มาในส่วนของที่ที่ 5 นะคะ เราจะพาไปดูน้ำตกสะปันกันค่ะ
ทางเข้า ปรึงนี่ไงคะลานจอดรถ วันนี้จุดหมายแรกก็คือ น้ำตกสปันนะคะ มาถึงก็เจอทางแยกเลยจ้ะ อันนี้เป็นแบบราวเขียวๆ วิเคราะห์แล้วว่าทางนี้น่าจะชัน ส่วนทางขวาเป็นแบบบันได น่าจะเดินง่ายมั้ง ไปแล้วค่ะ เราเลือกทางขวานะคะ ใหญ่มาก ไหวไหมคุณศิลปชัย สบาย โอ้โห มีสะพานข้ามฝั่งด้วยนะคะ ถึงแล้วค่ะชั้น3
เยอะมันไม่เยอะ
อุ๊ย
มันชอบเค็มๆ
คุณศิลปชัยมีผีเสื้อมาเกาะมาตอมด้วยนะคะ แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เอาไม่ใช่
เดี๋ยว จะอยู่นิ่งๆ จะอยู่นิ่งๆนะ
เค็ม เขาไม่ยอมไปด้วย โหคุณศิลปชัย
เฮ้ยฝนตกหนักแล้วไป
ไปค่ะกลับค่ะฝนตกค่ะ
และที่ที่ 6 นะคะ พักเหนื่อยที่คาเฟ่หยุดเวลาค่ะ
สู้ชีวิต <laughs> ท่ามกลางสายฝน
มาเที่ยวในฤดูฝน
เธอคาเฟ่หยุดเวลามันสูงมากนะพูดเลย
เดินทางกันต่อนะคะ จุดที่ 7 พาไปชมวิวดอยภูคาค่ะ
เส้นทางธรรมชาติที่เต็มไปด้วยหมอก
เพราะว่าคุณฝนตก
นี่ขนาดเดือนพฤษภานะ
ฝนตกเมื่อเช้า
โอ้โห หมอกแน่นๆ เตี้ย <laughs> เห็นอะไรไหมอะ
ยืนบนนั้นอะอย่ายืนบนนั้น
ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิวอะไรนะคะ
1715
โอเค แต่วันนี้หมอกแน่นเกินอะ เขาจะเท่ได้อะไรขนาดนี้
เขารู้แล้วว่า จะเอาอะไร
<laughs> ในส่วนของขากลับนั้น <laughs> คุณศิลปชัยก็ยังได้รับเกียรติ <laughs> ในการขับอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าฉันไม่ไหว ฉันมึนหัว มากๆ
จุดที่ 8 นะคะ เราแวะกินข้าวกลางวันกันที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำค่ะ
เตี้ยเบา
ทางเข้าฟาร์มเห็ดค่ะ
เตี้ยเลี้ยวขวาเตี้ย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 
ร้านชื่ออะไรนะคะ ที่เราจะมากินข้าวกลางวัน
ฟาร์มเห็ดฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ
โอเคไปค่ะพาไปค่ะ
เตี้ยเตี้ยดูต้นนี้ดิ
ไหน
นี่นี่นี่
<laughs>
ข้างล่างเป็นผัก
เตี้ยดีๆปอน
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะที่เราไปไอ้นั่นอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
อะไรนะ สะโงอะ
อ่ะแกว่งหน่อยนึง
เอาขาลอยดิ ขา
คุณศิลปชัยเขาทำได้ทุกอย่าง
ดูเก่งๆ ดูเก่งๆนะ
ไม่เสียวหรอคะ
เขียว
<laughs> เสียวงั้นพอค่ะ
เหมือนดอยสะโงป่ะที่เราไป
ต้มยำน้ำอะไร
ต้มยำเห็ดออรินจิ
อ๋อ ยำ
ผักกูด
ยำผักกูด
เปรี้ยวมันขึ้น
ต้มยำแซ่บไหมคะ
แซ่บ
ไหน พิซซ่าเห็ด อุ้ยร้อนนะปอน ให้ยืดอ่ะ ชิมให้ดู เขาบอกให้กินเปล่าๆก่อนใส่ซอส
รสชาติเป็นไง
อร่อยแล้วอะ แต่ใส่ซอสก็อร่อย <laughs> ไปอีกแบบ กินไปทั้งหมด650 บาท เขามีของแถมให้ด้วย แถมอะไรคะ หยิบออกมาดูให้หน่อย
เขาเก็บ
โชว์หน่อยค่ะ โชว์
เขาเก็บเห็ด
โชว์ด้านหน้าหน่อยค่ะ
จุดที่ 9 นะคะ แวะชมงานศิลปะที่หอศิลป์ริมน่านค่ะ
อันนี้เราพามา ดูชมงานศิลปะที่ไหนคะ
หอศิลป์ริมน่าน
ค่ะไปค่ะ
ตรงนู้น น่านเตอะ
น่านเตอะ
อืม
น่านเตอะ ค่าเข้าคนละ 20 บาทค่ะ
นี้เป็นผลงานของอาจารย์วินัยนะคะที่เป็นผู้สร้างหอศิลป์ริมน่านนะคะ ปัจจุบันก็ มี อายุประมาณ 20 ปีแล้วนะคะเขาก็ทำที่นี่เพื่อให้ศิลปินชาวน่านอะไรเงี้ยค่ะมาร่วมแสดงงานนะคะ
อืม
จุดที่ 10 นะคะ เช็คอินที่พักที่น่านนคราค่ะ ห้องพักนะคะก็ค่อนข้างสะอาดแล้วก็กว้างขวางนะคะ อยู่ในเมืองติดกับวัดภูมินทร์เลยค่ะ สามารถเดินไปที่วัดได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องอาหารนะคะ ตอนเช้านะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะเป็น à la carte ไม่ว่าจะเป็นเซต breakfast หรือว่าจะเป็น ข้าวต้ม หรือจะเป็นสปาเกตตี้นะคะ แล้วแต่เราเลือกได้เลยค่ะ ที่ที่ 11 นะคะ ยังไงก็ต้องมาค่ะ วัดภูมินทร์ค่ะ
สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพปู่ม่านและย่าม่านหรือเรียกว่าภาพกสิตรักษ์บรรลือโลกค่ะ
เขาจะได้มาอีกรอบใช่ไหมคะ
ใช่
รอดมาสิคะ <laughs>
ทางนี้ก็ถ่าย
เนี่ยเตี่ยเดี๋ยวเตี่ยต้องมาอีกรอบหนึ่งแล้วแหละเพราะเตี่ยได้ลอดซุ้มพญานาคแล้ว
ที่ที่ 12 นะคะ มุมถ่ายรูปยอดฮิตนะคะ ซุ้มอุโมงค์ลีลาวดีค่ะ ที่ที่ 13 นะคะ แวะกินข้าวเย็นที่ถนนคนเดินกาดข่วงเมืองน่านค่ะ
ได้ไปแล้วหนึ่งอย่าง นะคะ เพื่อความชุ่มคอ น้ำลำไย
หนาวหนาวหัวใจ เย็นลมโรยพัดโชยยาไว้ ใครต่อใครก็มานาน
ขอบคุณแม่ร้อยครับ
ที่ที่ 14 นะคะ แวะไหว้พระที่วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะ
วัดอะไรคะวันนี้
พระธาตุเขาน้อย
ไปค่ะไปชมความงาม
วัดพระธาตุเขาน้อย
ของพระพุทธรูปค่ะ สวยไหมคะคุณศิลปชัย
สวยมาก
สวยมาก
เห็นเมืองน่านหมดเลย
ใช่เห็นเมืองน่านหมดเลย
พระพุทธมาสอน
เป็นไรอะ เสียว อ๋อ นี่คือเสียงเสียวเหรอ
อารมณ์ตี อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปศิลปะ แบบพม่านะคะ ก็จะแบบว่า มี องค์เป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ริมฝีปากก็จะเป็นสีแดงนะคะ นี่ถ้ากุ้ง
สั่งได้พูดเลย
หวยมาอีกคนนะ
เขาคือนายแบบท่านหนึ่ง
น่ะเอามาทอดเขาจะอยู่ได้นานเขาจะหอมแล้วก็กรอบค่ะลองดูค่ะ
แม่อุ๊ยปัน
ค่ะ เป็นสูตรดั้งเดิมเลยเจ้า สูตรมาก่อน
ได้ชิมเลยอุ๊ย
ลองชิมดูค่ะ
สำเนียงเริ่ม
ที่ที่ 15 นะคะ ขอต่ออีกวัดค่ะ วัดพระธาตุแช่แห้งค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีเถาะค่ะ ที่ 16 นะคะ ก็จะเป็นการเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่านนะคะ
คุณได้รับสิทธิ์นะ เพราะคุณอายุเกิน คุณก็เลยไม่ต้องเสียเงิน อ้าวสนใจไม้เหรอ
ไม้อะไรต้นใหญ่เลย ฮะ
ไม้มะค่าโมง
ไม่แล้วต้นใหญ่เลยโอ้โห
รูปกบ
ไหนกบ อ๋อ
กบสี่ตัว
เป็นรูปกบสี่ตัวจริงๆด้วย
อืม
คือกอง
เป็นกองมโหระทึกกองสำริด
มโหระทึก
เวลาที่เราจะออกรบเราก็จะมาตีกองมโหระทึก เพื่อแบบปลุกขวัญกำลังใจ
อืม
มีตู้เซฟอย่างนี้
ในธนาคารเก่า เป็นตู้เซฟโบราณนะคะ
กิ่งนี้ที่เอาทำอะไร
เนี่ย ตู้เนี้ยแต่ก่อนที่แบงค์ใช้เนี่ยแบงค์นครหลวง เรื่องของจริงเนี่ย
เป็นของเจ้าผู้ครองนคร
ของจริงเนี่ย
ที่ที่ 17 นะคะ เราไปกินกลางวันกันที่ร้านสหายสายเตี๋ยวค่ะ ที่ที่ 18 นะคะ สายหวานห้ามพลาดค่ะ ร้านของหวานป้านิ่มค่ะ
ในเมืองฉันก็ขับให้เตี่ยนั่งอยู่นะ เปิดไฟเลี้ยวทำไมก่อน
ขนมหวานป้านิ่ม
ขนมหวานป้านิ่มใช่ค่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยค่ะยังไม่ถึงอีกนิดนึง
ป้านิ่มก็คือนั่งอยู่ตรงพื้นนั้น
อีก 270 เมตร เราอยากให้ถึง 11 ครึ่งพอดี
มันดูดี
ถึงแล้วค่ะร้านอะไรนะคะ ขนมหวานอะไรนะคะ
ป้านิ่ม
เยี่ยมไปเดี๋ยวพาไปกินขนมอร่อย
ป้านิ่มป้านิ่ม
เดี๋ยวพาไปกินขนมอร่อยอร่อยนะคะ
ขับรถจากนครปฐมมากินขนมหวานนี่
อุ้ย เตี่ย
เดี๋ยว
ชื่นใจ
สแกนตรงนี้นะ
จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่า ดึก ก็เลยไม่ได้มา
ลองชิมดูเนาะ
ค่ะ อร่อยไหมคะ
ขนมหวานนะ
เร็วเริ่มลาเร็ว
กลับแล้วครับ
กลับแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พามาใหม่ค่ะ เดี๋ยวถูกรางวัลที่ 1มาใหม่ <laughs> ซื้อแล้วค่ะ ใช่ ศิลปชัย ได้ลอตเตอรี่มาไหนขอชมหน่อย เลขเดียวกับทะเบียนรถเลยนะคะ
ว้าว
ทำไมเตี่ย เดี๋ยวถ้าถูกเตี่ยจะ
เดี๋ยวทุกวันหนึ่งจะมาอีก
เนาะมาที่ไหนบ้าง
น่าน
แล้วก็มาร้านไหนอีก
<laughs>
<laughs>
นิ่ม นิ่ม
เออ อย่าลืมนะ สัญญากับเขาไว้แล้วนะ
ที่ที่ 19 นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ พาไปดูของฝากบ้านถั่วลิสงนะคะ ร้านนี้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ ขึ้นชื่อในเรื่องถั่วนะคะ เขาคัดพิเศษมาเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็จะมีสินค้าจากชุมชนก็มาขายที่นี่ด้วยนะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ 19 ที่ที่เราไปมานะคะ ก็ใครที่ไป 3 วัน 2 คืนนะคะ ก็ตามรอยกันได้เลยค่ะ
ศิลปชัยคะนี่เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ อยากถามความรู้สึกค่ะ มาเที่ยวน่านเราได้อะไรบ้างนะคะ ประทับใจไหมคะ หุยนึกนานนะปอนช่วยหน่อยเร็ว ช่วยหน่อย
อากาศดี
อ๋ออากาศดี
ฝนตกทั้งวัน
ฝนตกทั้งวัน แล้วอะไรอีก
ไปเที่ยวน้ำตก
ได้ใส่บาตรด้วยนะ
ใช่บ้าง
ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ แล้วเราจะไปไหน ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยสิคะ <laughs>